ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Racha CAPz และใช่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอนิเมชันของ Tusk Act โฟร์ นะครับ ใช่แล้วครับทุกคนนะเขาอัปเดตมาใหม่นะครับใน Map N the jojo game นะครับเขาอัปเดตแอนิเมชันใหม่ให้ดูเท่กว่าเดิมนะครับ และวันนี้ผมจะมาสอนนะครับว่าทำยังไง คือไม่ใช่ว่าเราน่ะกด ulti เลยแล้วจะมีแอนิเมชันนะครับ คือเราอ่ะต้องทำให้เลือดตัวเองเนี่ยน้อยกว่าครึ่งหนึ่งครับ ถึงจะสามารถทำได้นะ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยว่าแอนิเมชันใหม่นั้นเป็นยังไง ย้ำนะครับ ต้องทำให้เลือดตัวเองน้อยกว่าครึ่งนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
そこだ。本当に本当に重い回り道ありがとう、ジャイロ。ジャイロ、すまない。
เป็นไงบ้างครับ สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับแอนิเมชันใหม่ ulti ของ Tusk Act โฟร์ นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
And get down.